สวัสดีค่ะ กระเจี๊ยบย่างค่ะ
Like you don't have this stuff. Same you cook.
กระเจี๊ยบย่างใส่เนยหรือใส่น้ำมันมะกอกได้นะเจ้าค่ะ ทำให้เด็กๆทาน ย่าง ไม่เหนียว
เหนียว
เวลาเคี้ยวมันไม่มียางเหนียว
ไม่เลย
แล้วหนูชอบไหม
ไม่ แต่หิวก็กิน
ยกมือสวัสดีป้าป้านะนะ
Come back. Why are you playing this? Why are you playing this?
ใช้มือนี่แหละ
Oh, never mind, you're not. Bro. Such an NPC. Better away from me. Oh.
กินซุมื้อก็ กินได้
I This is troll. No, this is a copy of the actual troll game. Red is good. <gasps> Oh yeah, it is.
มันย่างมันสิอร่อยกว่าผัดพี่น้อง อยากใส่แม็กกี้นิดหนึ่งก็ใส่ได้นะเจ้าค่ะ
There's stairs right here, bro.
มันจะไม่หนักเนื้อหนักตัว ถ้าผู้ใดที่กำลังแบบเรียนรู้ในการคิดลบคิดบวกอะไรก็ตามค่ะ เรื่องอาหารการกินสำคัญมาก
Why do you look so funny?
ถ้าเรากินแต่เนื้อน่ะ มันปวดหัว มันหนักหัว อารมณ์ของเขาก็จะอยากกินแต่เนื้อ
Oh.
แล้วทีนี้ถ้าเราทานผักมันจะเปลี่ยนพลังงานในตัวเราดีขึ้น มันเบาตัวขึ้น กินทุกวันไม่ใช่กินวันเดียว กินประจำประจำ
Yeah, we should. Yeah, I agree. Yes.
ขอหน่อยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมทำกิน
Oh, I'm already here. Oh, girl, I'm stage 83.
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ แม่หนูนาก็แนะนำ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย หลังจากที่กินเสร็จแล้วเนาะ แม่หนูนาจะเล่าเรื่องเนี่ยค่ะ หมายถึงรู้ทันพลังงานลบแบบไหน รู้เท่าทันพลังงานลบแบบไหน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในบ้านหลังใดที่แบบว่าในครอบครัวมีตั้งแต่คนคิดลบๆ มีแต่คนคิดลบๆ ทีเนี้ยหัวข้อของมันก็คือ ตัวเราเนี่ยค่ะ เราอะไม่ใช่ว่าเราจะอยู่บนโลกใบนี้คนเดียว เราไม่ใช่อยู่คนเดียว จำไว้เสมอ คุณค่าในตัวเรา ฉันไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนคนเดียว ต่อให้ครอบครัวของฉันไม่เข้าใจฉัน แต่ว่าเพื่อนบนโลกสังคมใบเนี้ย มันจะมีคนที่เราฟังแล้วเข้าใจรักเขา ที่เขาเรียกว่าพลังงาน พลังงานในบ้านเราอ่ะมีแต่เรื่องลบๆ ผู้เพื่อน โทษทีค่ะ ครอบครัวก็แบบพูดกันก็ทะเลาะกันอะไรก็ไม่แบบไม่มีใครดึงใครไปในพลังงานที่ดีๆ ความคิดบวก ทะเลาะกันหงุดหงิดรำคาญ มีแต่เรื่องคอมเพลน บ่นบ่นบ่นอะไรแบบเนี้ย ใช่ไหม นั่นแหละ เหมือนท่านผู้ชมมาเจอยายนีวันเนี้ย ยายนีก็เหมือนพลังงาน พลังงานที่ว่าเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจับต้องได้ คุณผู้ชมเข้าใจนะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจับต้องได้ เหมือนท่านผู้ชมเห็นยายนีเนี่ย ยายนีเป็นเสียง เป็นคำพูด เป็นภาษา แล้วมาพูด แล้วมันตรงใจคุณผู้ชม ทำให้คุณผู้ชมรู้สึกปลุกใจอารมณ์ดี ทำไมฟังแล้วมันลื่น ทำไมฟังแล้วรู้สึกว่ามันจริงว่ะ ขอให้เบรกฟัง แต่ถ้าเราไม่เบรกฟัง ใช่ไหม เราก็ยังปิดตาของเรา ปิดตาคือไม่ฟัง กดปุ่มไม่ฟัง พอเราฟังเสร็จปุ๊บเนี่ย เหมือนยายนีเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังตัวเนี้ยนะคะ
Mörka köpte det
พลังงาน
Det verkar vara någon annan.
อารมณ์ดีใช่ไหม อย่างยายนีอารมณ์ดี อารมณ์ดี พูด หรือแรงสั่นสะเทือนที่เราหลายๆ คนพูดนะ แรงสั่นสะเทือนเนี่ยค่ะ หมายถึงเราโฟกัสสิ่งใด เราสั่นสะเทือนสิ่งใด มันก็ได้แบบนั้น โอเคนะ มาเห็นยายนีแล้ว โอ้ ทำไมแกพูดแรงสั่นสะเทือนมันคืออะไรวะ แรงสั่นสะเทือนก็คือเรา
Oh, you have to look. You have to look
อารมณ์ ของเราโฟกัสสิ่งใดเหมือนโฟกัสเรื่องผักอยากกินผักใช่ไหมอารมณ์ก็คือโอ้ฉันอยากกินผักใช่ไหม
like under your feet. Like
ฉันอยากกินผักฉันอยากกินผัก ทีนี้แรงสั่นสะเทือนของเรานะก็คือ
look, look,
เราคิด
like this.
เมื่อไหร่ฉันจะได้กินเมื่อไหร่จะเสร็จ เห็นไหม
Oh, you are. Never mind.
ใกล้ได้กินแล้วได้กลิ่นหอมของผักแล้วเห็นไหมมันสั่นสะเทือนมันเริ่มอยากอารมณ์มันก็จะไปอยู่กับอยากกินผักอยากกินผักพอผักมาเนี่ยผักอยู่ข้างหน้าก็กินกินแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าอร่อยจังเลยอร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยค่ะเห็นไหม แรงสั่นสะเทือนเราอยากได้อะไรเราก็จะได้สิ่งนั้นขอให้เราคิดถี่ๆที่ความหมายของคำว่าแรงสั่นสะเทือนเหมือนเราคิดลบ คิดลบปวดหัวเราก็จะคิดเรื่องนั้นเครียดอีกมันเครียดเข้ามาเสร็จมันก็สั่นสะเทือนลบเข้ามาเครียดสั่นสะเทือนลบทีนี้เราดึงดูดมันก็ดึงดูดความเครียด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 มา
Så att det sidfläsk.
สั่นสะเทือนในระดับต่ำมันก็ได้พลังงานลบต่ำๆเข้ามาทำร้ายเรากินทัศนคติลบๆกินพลังงานลบๆเป็นอาหารซ้ำแล้วซ้ำ เล่า
No biff, thai biff.
เราก็เลย กลายเป็นคนโง่ซ้ำโง่ซ้อนโง่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตัวเรานี่แหละเป็นคนทำตัวเราเอง สุดท้ายยายนีอยากให้ท่านผู้ชมนะคะทุกอย่างเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนการมองมองอ่ะพลิกสถานการณ์มาเลยเราทำบ่อยๆเราจะจับจุดในสิ่งที่มันอยู่ตรงกันข้ามได้เหมือนกับยายนีปักดอกไม้อันนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมมองดอกไม้ฉันชอบดอกไม้อย่างเงี้ยแต่บางคนหงุดหงิดเห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมดเห็นดอกไม้ก็หงุดหงิดเห็นผักอะไรก็หงุดหงิดมึงกินอะไรของมึงวะเพราะว่าเขาคิดลบเขาไม่เปิดใจ
Jump when walking, I think.
เขาไม่จับผิดตัวเอง โอเคนะคะเราต้องจับผิดตัวเราถ้าเราจับผิดตัวเรานั่นแหละคือผลบุญกุศลที่เราเริ่ม
Oh yeah.
ไว้ใจตัวเองที่เริ่มตำหนิตัวเองเราต้องตำหนิตัวเองก่อน โอเคนะคะมองอะไรอะมองให้ลงรายละเอียดดีเทลให้คุณค่าในการมองของเราเรามองดีมันก็จะได้ดีกับเรา เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนโอเคนะเริ่มจากตรงนี้ก่อนทุกคำพูดมันมีผลกระทบทุกอย่าง ใช่อ่ะยายนี้จะเปลี่ยนนะดอกไม้อันเนี้ยคุณผู้ชมอาจจะมองเป็นอะไรดีคะเป็นตุ๊กตาคุณผู้ชมอาจจะมองเป็น ทองคำไปได้เห็นไหมอารมณ์ของเราก็มาโอ้ยฉันปักทองคำ เห็นไหมคะ สร้างอารมณ์
I don't know what I'm supposed to do.
สร้างความคุ้นคินให้โตเจ้าของได้ชินได้คุ้นกับภาษาใหม่ๆของเรา
En växa.
เดี๋ยวมันดีเองเดี๋ยวมันเข้าใจเดี๋ยวมันปรับพลังงานด้วยตัวของเราเอง
Left.
เข้าใจนะถ้าในบ้านคิดลบจำไว้เสมอ ฉันไม่ได้อยู่บนโลก ใบนี้เพียงคนคนเดียวถ้าฉันคิดดีฉันจะต้องได้รับพลังงานดีๆข้างนอกใครสักคนหนึ่งหรอวะที่ฉันฟังแล้วมันกระตุ้นใจฉัน
Oh.
เก็บเอาไว้อย่ากดปุ่ม ปิดปุ่มให้ ก้าวผ่านต่อไป ดอกไม้ย่อมเปลี่ยนสีเสมอ อารมณ์ของเราเปลี่ยนทุกวัน อาหารการกินเรายังเปลี่ยนทุกวัน ด้วยความรักปรารถนาดีนะคะ ฟังยายณีไปเรื่อยๆ ฟังยายณีไปบ่อยๆ เดี๋ยวเราค่อยๆ ดีเองดีเอง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จับจับ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ
Oh!
<laughs> ทำไมเธอเลอ